สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซบๆนะครับวันนี้ผมจะพาทำ คาราเมลคัสตาร์ดนะครับทำง่ายๆเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะนำไปนำน้ำตาลนะครับไปทำเป็นคาราเมลก่อนเนาะใส่น้ำตาลไป3ช้อนนะครับ ผมจะใช้ช้อนกลางแบบนี้นะครับเพื่อนๆในการตวงเนาะจะได้ง่ายๆนะครับ ใส่ไปทั้งหมด3ช้อนนะ จากนั้นตามด้วยน้ำเปล่านะครับ2ช้อน โอเค เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไปตั้งเตากันเลยเนาะ มาครับขั้นตอนการตั้งเตานะครับเราก็นำตัวนี้ของเรานะครับ ตัวน้ำตาลกับน้ำนะครับตั้งเตาเนาะ เปิดไฟกลางนะครับเพื่อนๆแล้วก็ขั้นตอนตรงนี้อย่าไปทำอะไรมันนะไม่ต้องคนไม่ต้องทำอะไรนะครับทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับไม่ต้องคนนะถ้าอยากจะคนจริงๆก็ใช้การกลิ้งกระทะเอาเนาะ เดี๋ยวเขาค่อยกลับมาดูกันนะครับ ห้ามคนน้ำตาลนะครับเพื่อนๆปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะอย่าคนเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันตอนที่มันเป็นคาราเมลเนาะ ครับเพื่อนๆพอเราทำได้สักพักหนึ่งน้ำตาลของเราเริ่มเปลี่ยนสีนะครับเราก็ใช้การกลิ้งเอาเนาะไม่ต้องคนนะครับห้ามคนนะ ใช้การกลิ้งเอานะครับมันจะมีกลิ่นไหม้ออกมานิดนึงนะครับไม่เป็นไร ใช้การกลิ้งเอานะครับ พอน้ำตาลของเราสีเริ่ม ได้แล้วนะครับผมก็จะใช้น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนจัดนะครับเพื่อนๆ1ช้อนนะใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สนะครับ ใช้น้ำร้อนจัดนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เตรียมภาชนะนะครับ ในการใส่ตัวคาราเมลของเรานะครับ ก่อนที่ผมจะใส่คาราเมลนะครับ ผมก็จะใช้น้ำมันนะครับ ลงไปในการ กลัวไม่ให้มันติดตรงพิมพ์ของเรานะครับ ทาให้ทั่วเลยนะ เอาทั่วด้วยนะครับ หาภาชนะที่สามารถทนความร้อนได้นะครับเพื่อนๆ ผมมีแบบนี้เนาะ ผมก็จะใช้แบบนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วนะครับ แล้วก็เราก็เทตัว คาราเมลของเรานะครับ ลงไป เพื่อนเราก็พักในส่วนตรงนี้ไว้แล้วก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับ ก็ เราก็มาดูในส่วนของการต้มนมกันนะครับ ต้มนมผมใช้นมจืดนะครับเพื่อนๆ 225 ml นะครับ 1 กล่องนะ ก็จะใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ จากนั้นนำนมไปอุ่นนะครับ ด้วยไฟกลางนะครับ ระหว่างที่รอนมนะครับ เราก็มาดูในส่วนของตัวเนื้อ เค้กกันนะครับ ผมก็จะใส่ไข่ไก่2ฟองนะครับ ลงไป ถ้าเป็นไข่สดได้ยิ่งดีนะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ ผมจะใส่ไปทั้งหมด 1 ช้อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็สามารถเพิ่มได้นะครับ แต่สูตรนี้โอเคแล้วเนาะ ถ้าชอบหวานมากก็เพิ่มน้ำตาลได้อีก1ช้อนนะครับ แต่ถ้า ไม่ชอบหวานก็เอาเป็นครึ่งช้อน แต่ตัวเนี้ย ปริมาณเท่านี้ผมว่ามันโอเคแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการตีไข่แล้วก็น้ำตาลให้เข้ากันนะครับ โอเคเพื่อนๆพอได้ประมาณนี้แล้วเนาะ ผมก็จะใส่นมที่ไปอุ่นนะครับ ไว้ลงไว้นะ แล้วก็ใส่ลงไปแบ่งใส่ทีละครึ่งนะครับ แบ่งใส่ทีละนิดนะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไข่มันสุกเนาะ ค่อยๆใส่นะครับ แล้วก็คนไปด้วยนะ แล้วก็ใส่ให้หมดเลย โอเค ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาทำการกรองกันนะ ผมจะกรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ เพื่อจะให้มันเนื้อมันเนียนขึ้นกว่าเดิมเนาะ ก็ใส่ลงไปเลย ผมก็ จะนำตัวคาราเมลที่เราได้นะครับ อันนี้คือเซตตัวดีแล้วนะ ไม่ไหลนะ อันนี้คือเซตตัวดีแบบนี้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถึงจะใช้ได้นะ จากนั้นผมก็จะเทในส่วนของนมลงไปนะครับ จะได้2ถ้วยเล็กพอดีนะครับ ประมาณนี้เนาะ สูตรนี้จะได้2ถ้วยเล็กพอดีนะครับ แล้วผมก็จะใช้ฟอยล์นะครับในการปิด ผมก็ ใช้ฟอยล์นะครับ ปิด โอเค ปิดประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการนึ่งกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆขั้นตอนการนึ่งนะครับเพื่อนๆต้มน้ำให้เดือดประมาณนี้นะ แล้วก็ลดไฟลงนะครับ ให้เหลือไฟกลางนะครับ อย่าให้น้ำมันเดือดเนาะ เราจะนึ่งด้วยไอน้ำอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องให้น้ำเดือดขึ้นมามากนะครับ มันจะนึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะใส่ตัว ขนมของเราลงไปนะครับ แบบนี้ แล้วก็ปิดฝาครับ ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันเนาะ มาครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่า เราเอาขนมของเราไปแช่แล้วเนาะ สิ่งที่ได้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะ ขั้นตอนการแกะนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ช้อนหรือว่ามีดก็ได้นะครับ ในการแซะตรงขอบขอบออกนะ นี่ เรามาดูหน้ากันนะครับ จากนั้นก็ทำการคว่ำนะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่าเราเนาะ มาดูกัน ผมมาตักให้ดูเนาะ เนื้อเนียนมาก นะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละครับ บ๊ายบาย